สีมันคล้ายเหมือนแบบส้มมากแต่มันเผ็ดจริงๆเด็ก
เออ เออ เออ
เป็นไร โอ้ยต้องมากินอีก
เมื่อกี้คำที่สองกินคำใหญ่เกินไป เลยเผ็ด
ทีนี่ดีมากเลย
ส
สวัสดีครับ วันนี้มีใครบ้างเนี่ย
ใส่น้ำค่ะ น้ำตาลค่ะ
กัจจังค่ะ
มาทำอะไรกัน
ราเมง
ราเมงรส
ไก่
ไก่ไก่
ชีส
ชีส
หมูเผ็ดสด
นะเราจะกินกันได้ไหมเนี่ย
กินได้
น้ำเตรียมพอดีต้องดื่มน้ำ
อันนี้
นี่ครับเด็กๆจะมากินราเมงกึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งรสไก่กลิ่นชีสสูตรเผ็ดเดี๋ยวให้เด็กกินดูนะดูซิว่าจะ
ปะล่ะ ผมก่อนหัวผมไม่นิ่มมาก
เผ็ดระเบิดหรือเปล่าต่อไปเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ
ครูครูครูแต่ดูอันนี้ดิปกติแล้วมันต้องใช้แผ่นไม่ใช่หรอแต่อันนี้มันมาเป็นผง
ก็มันเป็นชีสผงไงลูก
ก็มันคือมาม่า
โอ้ โน
โดไหมนะ
จะกินกันได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ไม่รู้อะสิครับ
เดี๋ยวเอามาคลุกก่อนโอเค
ฮะเอาช้อนหนูมาคลุก
โอ้โหเผ็ดสุดๆค่ะ
จะเผ็ดกันไหมเนี่ยจะกินกันได้ไหมเนี่ยเด็กๆ
ไม่รู้สิครับ
ไม่ไหวแน่ๆ
เอ้ยอย่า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 แย่งไปเด้อ
กินกันทีละนิดกินกันทีละนิด
ทำไมเส้นมัน
เส้นมันยาว เส้นมันมันเป็นเส้นราเมงลูก
เส้นราเมงมันก็ต้องยาว
มันจะเหนียวเหนียว
น้ำตาล
โอเคชิมเป็นไงบ้าง
น้
เป็นไง
โอ้
ำ
อ่า ไม่เผ็ดใช่ไหม เผ็ดไหม
ขึ้นหูเลยอ่ะ
ไปตรงกระดิ่งเลย เฮ้ยเอาน้ำมา แก้วน้ำมา ติดปากใส่น้ำเลยนะ ทำไมต้องมา
น้องตองไม่เป็นไรเหรอน้องตอง เผ็ดไหม
น้องตองก็เผ็ดอยู่ดีอ่ะ
ก่อนล็อก
เอา
ไม่กล้ากินแล้ว
โอ้โล่งใจ
ดูสีนะ อืม เห็นไหม
เพราะอะไรนะหนูมีวิธีด้วยการให้ทำแบบให้มันแบบเส้นให้มันเหมือนแบบตอนที่ยังไม่ได้ใส่อันนี้ ขั้นแรก
ปังนะ เอาน้ำใครไม่หายผิด
เห็นไหม
น้ำ น้ำ อือ
โอ้ ถ้าใครไม่ไหวก็ต้องใช้วิธีเหมือนหนู แต่ยังไงมันก็ต้องละลายออกมาเผ็ด ขอน้ำมาเติมหน่อย
มันยังไม่หายไปเลย
น้ำใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาแก้วน้ำมาใส่
ดูจากสี ไหนใครอธิบายสีมันสิ
สีมันคล้ายเหมือนแบบส้มมากแต่มันเผ็ดจริงๆ เด็ก เดี๋ยว ไม่ไหล โอ้ยต้องมากินอีก
นี่ขนาดน้องตองกินเผ็ดเก่งนะเนี่ย
เมื่อกี้คำที่สองกินคำใหญ่เกินไป เลยเผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหมก็จัง ไหนดู
ใช้วิธีนี้ดีมาก
จังอยู่เฉยก็จังอยู่เฉย โอ้ โหเหงื่อแตก
โอ้โหดูใส่น้ำปลาข้าวไปแล้ว เป็นน้ำกินไปได้เฉย
พอยัง
พอกันเถอะครับ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
มันสมรักน้ำรักอะไร โอ๊ย
แล้วตกลงมันเผ็ดไหม
เผ็ด น้ำตาหนูไหลเพราะเผ็ด ไม่ไหวแล้ว
ล้างน้ำตาเผ็ดไหม ตอนนั้นกินมาม่าเผ็ดนะพี่ใส่น้ำกับหนูกิน โอ้โห
เผ็ดไม่พอเหรอ
สู้ไม่ได้อันนี้เผ็ดกว่าอีก
อย่าลืมกดไลค์ กด
กดแชร์กด subscribe
ช่อง
sanooksanook สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน